สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยมาพูดกันถึงเทคโนโลยีทางการทหารกันบ้างดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับรูปแบบของสงครามเนี่ยไม่ใช่การนำกำลังพลเนี่ยนะครับเอาปืนมายิงประจันหน้ายิงใส่กันเลยเนี่ยมันไม่มีอีกแล้วนะครับผมซึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับศตวรรษที่เราอยู่ตอนนี้เทคโนโลยีของทางการทหารเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปเป็นยุคของการใช้การรบแบบนำวิถีแล้วครับท่านผู้ชม ซึ่งการรบแบบนำวิถีเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นะครับเทคโนโลยีในการคำนวณจากคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมาใช้ในการรบไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีนะครับระเบิดทิ้งแบบนำวิถีหรือว่าขีปนาวุธต่างๆเนี่ยนะครับที่มีการคำนวณอย่างแม่นยำแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการเข้าเป้าหมายเนี่ยก็สูงมากๆเลยด้วย ซึ่งการรบแบบนี้นะครับแน่นอนว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดดใช่ไหมครับนับวันเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นถูกคิดค้นขึ้นอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งจากการต่อยอดวิวัฒนาการเทคโนโลยีนำวิถีพวกนี้เนี่ยนะครับมันเปลี่ยนอะไรบ้างครับผมในการรบปัจจุบันสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เราคิดค้นและใช้กันมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยกำลังจะค่อยๆถูกลดบทบาทลงและสูญพันธุ์ลงไปในที่สุดนะครับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคือรถถังนั่นเองครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาให้เหตุผลกันว่าทำไมรถถังเนี่ยสิ่งที่อยู่คู่มากับสงครามมนุษย์นับร้อยปีและวิวัฒนาการเรื่อยๆเนี่ยนะครับกำลังจะล้าสมัยลงไปในที่สุดนะครับผมเพราะสงครามในยุคก่อนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสงครามมันจะมีแบ่งเป็นยุคนะครับว่ายุคที่หนึ่งยุคที่สองยุคที่สามยุคที่สี่ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ในยุคที่สี่กำลังจะไปยุคที่ห้าครับผมแล้วในยุคที่สามเนี่ยนะครับมันจะเป็นการรบตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงสงครามอิรักครับแล้วตอนนั้นเนี่ยบทบาทของรถถังเนี่ยมันมีมากมายเลยใช่ไหมครับทุกคนได้มีการใช้รถถังหลักนะครับรถถังเบารถถังหนักต่างๆเนี่ยในการสนับสนุนทหารราบในการรบนะครับซึ่งการรบในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการรบในสมรภูมิครับแบบแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะมีกองทัพนะที่มีกำลังพลจำนวนมากเนี่ยนะครับเป็นกองร้อยกองพันเนี่ยเข้าโจมตีกันครับผมซึ่งถ้าพูดถึงเนี่ยตอนนั้นบทบาทของรถถังเนี่ยนะครับในการสนับสนุนทหารราบเนี่ยนะครับมันจึงมีมากไงแต่พอมาถึงยุคที่สี่เนี่ยนะครับการรบเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างไปแล้วครับผมการศึกต่างๆเนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาที่นานและยืดเยื้อมากขึ้นเพราะว่าผลของสงครามเนี่ยนะครับมันจะไม่ถูกตัดสินออกมาในชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือ สามสี่ วันนั้นๆครับผมมันจะเป็นสิ่งที่เรียก prolong conflict ครับแบบสู้กันไปเรื่อยๆไม่เห็นผลสักทีนั่นก็เป็นเพราะว่านะครับเทคนิคการรบเนี่ยมันจะไปในทางของกองโจรมากกว่าครับผมใช้การซุ่มโจมตีนะครับและเป็นการรบแบบวงแคบใช้กำลังพลจำนวนน้อยในการเข้าต่อกรกันนะครับบวกกับนะครับแรงสนับสนุนจากต่างชาติเนี่ยชาติที่ support กองทัพนั้นๆเนี่ยก็ส่งอาวุธส่งเงินเข้าไปช่วยได้อย่างง่ายดายเลยซึ่งพอเป็นสงครามสเกลเล็กแบบนี้เนี่ยนะครับความจำเป็นที่จะต้องใช้รถถังสนับสนุนเนี่ยมันก็น้อยลงครับผม เหตุผลประการที่สองนะครับเรื่องของราคาครับรถถังคันหนึ่งเนี่ยต่อให้เป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะตกรุ่นแล้วเนี่ยนะครับราคาของมันเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเทียบกับอาวุธยุทโธปกรณ์ในสมัยนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับรถถังคันหนึ่งเนี่ยสมมุติอ่ะตระกูล เอ็ม วัน เนี่ยนะครับเอาถูกสุดๆเลยสมมุติซื้อมือสองมาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกว่าบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคุณเอาไปซื้ออะไรได้บ้างครับซื้ออุปกรณ์ให้ทหารเนี่ยนะครับได้มากมายเพิ่มจำนวนกำลังพลก็ได้หรือว่าจะเอาไปอัปเกรดนะครับอาวุธประจำกายของทหารเนี่ยได้ทั้งกองร้อยเลยครับผมอ่ะตอนนี้สองเหตุผลแล้วใช่ไหมครับเรื่องการรบเนี่ยมันเปลี่ยนไปกับเรื่องราคารถถังที่มันสูงเหลือเกินเนี่ยเหตุผลที่สามเลยนะครับสำคัญสุดๆเพราะว่านะครับเทคโนโลยีของมันเนี่ยล้าหลังแล้วยังไงล่ะครับท่านผู้ชมเรื่องอำนาจการทำลายล้างระยะหวังผลต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เทียบกับเทคโนโลยีปัจจุบันนั้นก็คือเทคโนโลยีนำวิถีไม่ได้เลยครับผมเราเนี่ยจะได้เห็นกันในหนังในรูปถ่ายสารคดีต่างๆใช่ไหมครับว่าตัวอย่างเนี่ยสงครามโลกที่สองสงครามเกาหลีสงครามอิรักต่างๆเนี่ยที่รถถังเนี่ยนะครับไปสู้กันกลางทะเลทรายกลางสมรภูมิแล้วก็พังเป็นสิบเป็นร้อยคันเลยเนี่ยเพราะมันเป็นเป้าที่ใหญ่มากๆเลยนะครับรถถังมันเป็นเป้าโจมตีซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับลองคิดภาพตามว่าหากมีสงครามกันในทะเลทรายอย่างเงี้ยโอ้โหกองพันรถถังนะครับแล่นเข้าไปกลางทะเลทรายเลยอยู่ๆนะครับมีจรวดนำวิถีเนี่ยพุ่งมาจากไหนไม่รู้นะครับระยะทางเนี่ย สองถึงสาม กิโลรถถังยังไม่เห็นเลยนะครับว่ายิงมาจากไหนแต่ถึงรู้ไปมันก็ไม่ทันการแล้วครับกองพันทั้งกองพันเนี่ยหายเรียบไปในพริบตาสูญเงินไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะครับแลกกับจรวดนำวิถีเนี่ยเอาแบบดีๆเลยเนี่ยนะครับราคาก็ไม่ถึงล้านนะครับผมรถถังคันละร้อยล้านขึ้นไปนะครับโอ้โหคุ้มเงินไหมเนี่ยอ่ะต่อให้ยิงลูกเดียวไม่เป็นไรสองลูกสามลูกสี่ลูกก็ยังคุ้มกว่าอ่ะผมลดสเปคลงไปหน่อยก็ได้ครับไม่ต้องเป็นจรวดนำวิถีก็ได้เอาแค่ อาร์ พี จี เนี่ยแหละ อาร์ พี จี ยุคใหม่เนี่ยนะครับมันเนี่ยราคาทั้งชุดเนี่ยนะครับทั้งเครื่องยิงทั้งหัวรบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง เอ็ม วัน เอ วัน คันหนึ่งเนี่ยนะครับซื้อ อาร์ พี จี ได้เป็นพันๆลูกเลยนะครับอ่ะแล้วทีเนี้ยรถถังหลักเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างล่ะครับรถถังหลักเนี่ยมีประโยชน์ไว้เพื่อสู้กับรถถังด้วยกันครับผมซึ่งถ้าอีกฝ่ายเขาไม่ใช้รถถังแล้วเนี่ยนะครับรถถังหลักจะไปมีประโยชน์อะไรล่ะครับท่านผู้ชมทัศนวิสัยก็แย่กว่าการโจมตีก็ไม่นำวิถีนะครับระยะโจมตีก็น้อยกว่าเมื่อก่อนเนี่ยสู้กลางทะเลทรายเนี่ยยังพอสู้ได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันแพ้จรวดนำวิถีหมดแล้วถ้าขับเข้าไปสู้ในเมืองเนี่ยยิ่งฝันร้ายเลยนะครับโดนโจมตีได้รอบด้านเลยก็เรียกได้ว่านะครับเริ่มจะหาประโยชน์กันไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่านะครับเราเนี่ยจะไม่เอาไปเหมารวมกับยานเกราะนะครับยานเกราะเนี่ยยังมีประโยชน์อยู่ครับท่านผู้ชมเพราะยานเกราะเนี่ยถูกสร้างมาคนละวัตถุประสงค์นะครับไม่ได้เอามาเพื่อโอ้โหประจันบานกับรถถังศัตรู ยานเกราะเนี่ยนะครับเอามาใช้ในการขนส่งกำลังพลนะครับซึ่งยานเกราะเนี่ยต้องบอกเลยว่าคล่องตัวกว่ารถถังอย่างมากเพราะว่าอันหนึ่งเลยไม่ได้ใช้ล้อสายพานแล้วใช่ไหมครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นล้อยางกันหมดแล่นเข้ามาในสนามรบนะครับปล่อยกำลังพลแล้วก็ยังสนับสนุนการโจมตีได้ด้วยเพราะว่านะครับยานเกราะเนี่ยมักจะติดปืนชนิดต่างๆไว้นะครับเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยและราคาถูกกว่ากันเยอะถึงเกราะของมันเนี่ยนะครับจะหนาสู้รถถังหลักไม่ได้แต่ว่านะครับมันก็ยังหนากว่ารถบรรทุกธรรมดาแหละครับซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับอนาคตเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนจากการใช้รถถังหลักเนี่ยค่อยๆนะครับวิวัฒนาการกลายมาเป็นยานเกราะรุ่นใหม่ๆเรื่อยๆไปนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับความคิดเล็กๆน้อยๆที่ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับรถถังหลักจะค่อยๆหมดบทบาทและสูญพันธุ์ลงไปนะครับท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงครับจริงหรือไม่จริงเห็นด้วยหรือไม่นะครับลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้วันนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับ